สวัสดีครับ วันนี้น้องแบงค์นะครับ จะพามาชมนะครับ ไม้ด่างแต่วันนี้จะไม่ใช่บอนสีนะครับ แต่จะเป็น มิลคอฟินติกนะครับมิลคอฟินติกนะครับนะท่านผู้ชมดูเห็นไหมครับมิลคอฟินติก จากแรกๆนะครับ ประมาณ 2-3 ใบนะครับนี่ตอนนี้เยอะมากนะครับ เมื่อก่อนนะ แพงมากนะครับ นี่ครับ น้องจะเป็นบอนนะครับ เอ้ยไม่ใช่ น้องจะเป็นไม้นะครับ ไม้ อยู่ในตระกูลพวกไหลไม้ด่างขาวนะครับ นี่น้องชื่อว่ามิลคอฟินติกนะครับ จะเป็นใบยาวๆนะครับ ใบจะหยิกๆนะ จะป้ายชมพูนะครับนะท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้เยอะมากนะครับ กอใหญ่นะ เดี๋ยวน้องแมงก็มีแบ่งปันนะครับ นี่ ครับ สวยมากนะท่านผู้ชมนะครับ มันมีแบ่งปันอยู่นะครับ ต้นละ150 บาทนะครับมิลคอฟินติกนะนี่ครับ มิลคอฟินติกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้ท่านผู้ชมดู ต้นนี้นะ150 บาท สวยมากนะครับมิลคอฟินติก นี่ครับ ก็ จะมี แบ่งปันอยู่ประมาณ10 กว่ากระถางนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็สวยนะ นี่นะครับ โอเคครับ วันนี้แบงก์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ